มีใครเล่นได้การ์ดวันไหนบ้างคะ สำหรับเว้นเนี้ยมินจิเล่นได้วันที่ห้านะคะ และในปกติเนี่ยก็จะเล่นได้วันที่สองแล้วก็วันที่สามเนาะ แต่เหมือนว่าอีเวนต์นี้ชิลเกินนะคะ ก็ตัดสินใจที่จะเล่นชิลๆนะคะ เพื่อประหยัดเพชรให้มากเนาะ และในสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็มาอยู่ในอีเวนต์วันสุดท้ายแล้ว ก็เป็นอีเวนต์ศึกดวลมหาภูมิพรแรกของปีนะคะ เป็นอีเวนต์ของชิซึคินะคะ และแน่นอนว่าในอันดับตอนนี้อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราเนี่ยจะได้ป้ายทองแดงหรือไม่ ระยะเวลาที่ผ่านมาที่มินจิเล่นอีเวนต์เนี่ย มินจิเล่นแต่ของกุโระอันนี้อันเดียวนะคะ ไม่เคยเล่นที่อันเยอะๆเลย เพราะว่าประหยัดเพชรนะคะ อย่าประหยัดมากเลย เพราะว่าลุงก็ใกล้จะมาแล้วนะคะ เหลืออีกแค่สองเดือนเท่านั้นนะ เรามาเล่นเพื่อจบอีเวนต์กันนะคะทุกคนเฮ้ย ดีเลยยูระมามาเรามาทดสอบสกินมือไวของเราดีกว่านะและตอนนี้เราก็อยู่ สองร้อยห้าสิบสี่ นะคะ เดี๋ยวยังไงไปดูตอนจบคลิปนะคะ และระหว่างที่จะจบอีเวนต์เนี่ย มินจิก็จะเล่นไปเรื่อยๆนะคะ แต่ก็จะไม่ลงเนาะ เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินนะคะ มาให้กำลังใจมินจิดีกว่านะคะ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กับช่องนี้แล้วก็คลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ ก็คือมินจิเล่นจนถึงวินาทีสุดท้ายเลยนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะดีเลยค่ะทุกคนแบบเฉียดฉิวมาก แบบว่าไม่น่าเชื่อว่าจะเจอเหตุการณ์เฉียดฉิวแบบนี้มาก่อนนะคะ ไม่เคยเจอเลยนะคะ นี่คือครั้งแรกเลยนะ เออ แล้วมิจิอยากจะบอกว่ามิจิเนี่ยลืมใช้ขลาดที่เขาให้มาด้วยแหละ ไม่ ไม่ได้ใช้แม้แต่อันเดียวเลยอะค่ะ เดี๋ยวเราไปดูป้ายฉายากันนะคะ นี่นะคะป้ายฉายานะคะ ขึ้นชื่อว่าพรแรกของปีนะคะ ก็เป็นป้ายฉายาชิซึคิอันแรกที่มินจิได้นะ ก็คือมินจิตั้งใจจะเก็บให้ครบทุกคนนะคะ ก็คือสิบหกคนก็คนละหนึ่งใบสองใบอะไรแบบนี้นะคะ ก็จะเก็บให้ครบนะคะ และหลังจากที่เก็บให้ครบก็คงจะพักไว้แล้วก็จะไปเล่นเน้นเล่นอีเวนต์ลุงนะคะ และสุดท้ายนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ และยังไงก็ ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะ
Like dynamite. Whoa.